สวัสดีจ้ะทุกคนห่างหายกันไปนานเลยพอดีว่าน้าไม่ค่อยจะว่างอะนะมัวแต่ดูแลพ่ออยู่ เออเดี๋ยววันนี้น้าพาไปเที่ยวตลาดจ้ะตลาดน้ำเนาะเขามีตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงเอ่อตลาดน้ำประชารัฐอยู่ตรงฝั่งบางใบไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะจ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปด้วยกันเลยจ้าอ๋อที่ใส่หมวกนะเพิ่งจะสระผมเนาะแล้วหมวกกันน็อกนะมันเหม็นก็เลยใส่กันไว้หัวล้านช่างมันโกที่ไหน
มาร้องเหรอ่ะ
มานั่งฟังเพลง ชิล
โอ้ยชวนไปนู้นยังไม่ได้ไปเลยบูมอ่ะ อยากไปจะแย่
ๆใช่
ตลอด เดี๋ยวพาไปถ่ายที่เอสขนาดแล้วนะจะติดใจ
เออจะไปซื้ออยู่ตุ๊กตาห้อยกระเป๋าอ่ะจะมาห้อยตัวนี้เลยตัวเอ่อตุ๊กตาอะไรนะ เฮ้ยตำรวจ
กระต่ายอะไร
ตุ๊กตาอะไรแล้ววะ
ที่มันเป็นลิงเหรอ
ที่เป็นกระต่าย
กระต่าย เออนี่มันก็ดูเป็นลิงทุกทีเลยตัว
สี่ร้อยห้าสิบตัวเล็ก
โอ้ยที่เอสขนาดตัวร้อยห้าสิบ
เออถ้าตัวใหญ่นี่แปดร้อยห้าสิบเลยนะ ก็เลยว่าดูไว้ตัวเล็ก ที่ไอ้นี่ตั้งบนหัวนิ่มได้ไหม
ได้เอาเลย ที่สำเพ็งอ่ะไอ้ยที่แพลตินัมอ่ะให้น้องพลอยพาไปดิตัวร้อยแปดสิบเอง ถ้าซื้อตัวเดียวก็สองร้อยมันไม่แพง
นี่ ขับเร็วอะเนี่ย
เอามันจะขึ้นเรามันก็ขึ้นไม่ได้สิ
แบบว่า โทรศัพท์นี่ลู่ลมเลย
ไม่ว่าแต่มันขึ้นไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ยไม่เหม็นแล้วเนี่ย
บ้านแถวนี้หลังเบลอเบลาเลย แถวนี้เขานับในเมืองไหมเนี่ย
นับดิ มันเป็นอำเภอเมืองไงแต่มันเป็นตำบลตำบลไง ไกลอยู่ยังมีไกลเล็กๆยังไม่ครึ่งทางเลยเนี่ย
เฮ้ย ที่ถ่ายมาตลอดทางนั่นนี่ดีนั่นเนี่ย มีแบตเอาไว้เก้าสิบ
พอไปถึงบทพอดีแบบ
ใช่ ไม่ได้เอาแบตสำรองมาด้วย
ไม่ได้เอาไปเดินไปตัดออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย ขนมจีนเมืองคอน
คนเยอะไปละ
แสดงว่าอร่อย
นี่ยังไม่เคยลองร้านนี้ นี่ไงหอยทอดกรอบพิเศษ
เอา
ใช่ที่สิบเจ็ด
เปิดวันที่สิบเจ็ดดู ไปแวะกินขนมจีนร้านขนมจีนเมืองคอนก็ได้ฮะน่ะ
น่ากินเนาะ
เออ
อ่ะคนแบบอย่างเยอะอ่ะ
เออ
ถ้าคนเยอะขนาดนี้มันต้องมีดี
ต้องมีดีแหละ ใครจะพามากินหาไกลสักขนาดนี้
ถ้ามันไม่มีดี
พอแล้ว
ขายดิขายดิ เอายังอ่ะ
เออ ถ่ายเร็ว คนเยอะว่ะ
โอ้แต่ละคนเยอะมากเลย เสียค่าที่จอดรถอยู่มั้งนี่น่าเบื่อ
เสียด้วยเหรอ
ก็นั่นไง
รถยนต์เหรอ
ไม่รู้ว่าขับไปให้ไกลที่สุด
เขามีในวัดเหรอ
อ้าวก็มันเป็น
นี่เขาทางเข้าทางนี้ทางออกเขาอยู่ทางนู้นที่น้าบอกนิ่มแน่เลยทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละทางออก ดีนะที่นิ่มไม่เชื่อนะ ต้องบอกว่าดีนะที่นิ่มขับเลย
คนเยอะมากๆ รถเยอะมากๆ รถติดด้วย ทางเข้าตลาดน้ำแล้วนิ่ม
เออต้องเข้าทางนี้ ถูกต้องไหม
อืม รถเดินทางเดียว
เขาไม่บอกอะไรแสดงว่าเรามาถูกต้องนั่นไงแหม
ใช่
ที่จอด
เขามีในวัดหรอกเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย หาที่จอดร่มๆก่อนเลย
เออ
ไม่งั้นตูดสุกแน่ นู่นไงตรงนั้นเห็นไปแล้วสองที่
เออไป
เข้าได้ทั้งเลย
เอาให้น้าลงก่อนให้น้าลงก่อน เดี๋ยวจะ
ไม่เอาขาลูกท่อใช่ไหม
ป้า ป้าไปถีบ
ไปได้ค่ะ สองพันแปด
สองพันแปดมันเป็นทองเหลืองเหรอ
ไม่ใช่เป็นเป็นเหล็ก
เขามีแบงค์ขาย แบงค์สิบเก่าเหรียญห้าเก่า
หนักหนักแปดกิโลอ่ะ ถามได้
ทำ
โทษเท้า
เออ มีเวลาเหรอ
เอาเข้าหมากไหม
ไปฝากตาได้นะ เดี๋ยวขากลับค่อยซื้อพอออกทางนี้อยู่ดีอะ เนาะ เอานิ่มเดี๋ยวมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ขากลับ
ทำไมไม่เห็นตอนขึ้นมาเนี่ย เห็นมันขึ้นมาแล้วไปถ่ายงานเนี่ย
ฮะ เขามีนั่งเรือเที่ยวด้วยนะ น้ำแห้งหรอ
แล้วไปดูอะไรในป่าจากอะป่าจอด
พาไปตัดผมจ้ะ
โอ้ น่ากินเนาะ
เออ ขายเป็นเรือเลย
อืม
เอาความมันตัว
อืมเดี๋ยวลูกตาล
อืมพอดีเลย
ลูกตาลูกตา
อืม นิ่มในหมวกนายดู ร้อนไม่ใช่เหรอ
ผักบุ้งไก่ลาว แม่โคตรชอบเลย
ซื้อไปฝากมันดีเดี๋ยว
ไม่มีตังค์สักบาทค่อยออกมาค่อยถ่ายตังค์คนแถวนี้
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยน่ากินนะ
ลอช่อง
ช่องใบเตยคร
เออั
บ ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บ
อืม
มีอะไรที่ย่างย่างไป
อืม ร้านขนมไทย มันก็น่ากินเชียว อืม
อ่าอืม
ที่เคยจี้แล้วเราคนในบ้าน
นี่นู่นนี่กินสัก กี่ไม้
นี่นนทีไม้ข้างหลัง
เฮ้ยขนมนี้ขนมนี้ เดี๋ยวมาซื้อ กว้างเหมือนกันนะ
ว่างอยู่
เออ ข้าวเกรียบ เก่งเปลือก
พี่โยอะ
อืม พี่โยไม่ได้กินเลยเนี่ย
แม่ไปดูให้แล้วแต่ว่า
มัวแต่เที่ยวอยู่
มันไม่ขายหรอก แม่อยากให้อาหารปลา มันมีด้วยเหรอ แม่ เออเดี๋ยวค่อยเอาไปให้
<laughs> นิ่ม นิ่ม
เดินบ่อยจริงไหม
ไข่กระบอกหน้าไข่กระรอกมีด้วย <laughs> เฮ้ย
ได้เวลาแรดอีกแล้วเหรอ ไม่รู้จะหากินได้เปล่าออกไปไกลขนาดนั้น
หกเก้าสาม
เดี๋ยวเราถ่ายที่บุคคลอยู่เบื้องหลัง
อะไรนะ ขายอะไรนะ หมู หมู อืม
เร็วๆหยิบเลยจะเอาไหนเลย นี่ไง อะไรอันละบาทเหรอเท่าไหร่นะ บาทเยอะ เฮ้ยเอาให้ตัวเล็กดูสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะเอาที่หน้าไปเที่ยวค่ะที่ถึงค่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยหลานสวัสดีน่ารักมากเลยค่ะ ระวังโต๊ะนะลูกใช้เยอะๆงงนะ
ไอ้นี้ที่เขาทำทำกันน่ะเยอะอยู่
มีตะโก้ข้าวโพดนะครับสูตรสด
กะทิสดอะไรของเขานั่นน่ะเออเดี๋ยวซื้อตะโก้ไปฝากตาก็ดีนะ
อะไรนะ
ตะโก้
มันก็ต้องซื้อแต่ตรงนี้เลยเปล่า
ก็ก็ต้องเดินย้อนกลับปะล่ะ
บ้าแต่มันวนออกแบบนี้เลย
อ่ะนี่กะว่าย้อนกลับซื้อนะเนี่ยหลายเจ้าเลย
ไม่ปรึกษา ไม่มีที่นั่งใช่ไหมคะไม่เห็นมีใครเขาย้อนสอนเลยเห็นไหมล่ะ
มี
นี่เหรอ
มีเหมือนกันแหละไปย้อนเลยทั้งนั้นน่ะนะ
หรือมาค่อยวนอีกรอบไง
เออ นี่บ้านใครนี่ บ้านน่าอยู่เลยนะหลังน้อยเดียว มีแอร์ด้วยนะพูดเลย
ไหนวะ
นี่ไง
เออ
นี่ทำสักหลังขนาดนี้พอได้อยู่นิ่ม
เออ
ไม่ต้องมีครัวมีแต่ห้องกับห้องน้ำพอ
ยำปลาสลิดค่ะ เรียกใส่ในตะกร้าแล้ว
เหงื่อดีดีนี่ไหม เหงื่อดีดี ต้องผอมแน่ๆเลยงานนี้
ยังเดินได้อีกเหรอ
ไป ไป เออไปเอ้า นึกว่าตามหลังมาติดติด
ย่างให้ให้ให้ดำดำนิดนึง
เอ้า นึกว่าตัวเองจะไม่ดู
เขาแค่ร้อน
ร้อนดิ ร้อนแบบมากด้วย
นี่ถ้าพลอยมานะ หน้าหงิกแน่ หน้าหงิก
คนติดคนติด ร้อนเน็ตมากด้วย มีขนมลงขึ้นด้วยค่ะ
คนอื่นใช่ไหม
คนนี้
จงไปนะ อ้าวไม่เห็นหรือว่าไม่มา อ้าวครับ
อ้าวตาไก่มาซื้ออะไรเอาขายอะไรอ่ะ มะพร้าว เอาเลยเดี๋ยววนมาอีกรอบ
ได้ได้ได้
ใช่ยังกาแฟเย็นไหมครับ พี่เด้ พี่เด้มาเล่น
คนเยอะคนเยอะ
หายไม่ต้อง
หลบหน่อยลูกหลบหน่อย
กาแฟเย็นโอเลี้ยงจ้า
เอาอะไรครับ
บาทนะคะ
ตาไก่ก็ยังมาขาย
ข้าวหมากข้าวยำ
น่ากินว่ะ
เตี๋ยวหลอดมีค่ะ
มันเผ็ดมันเผ็ด น่ากินมาก
ตอนแรกอะนิ่มเข้ามานิ่มอยากกินแบบหลายอย่างเลยนะตอนนี้นิ่มไม่อยากกินเลยสักอย่างเลย
ดีแล้วเสียงเนี่ยพาวนก็สามรอบ อาหารปลา จบแล้วสินิ่มเนี่ย
อยากขายนะคะมาตลาดน้ำแล้วนั่งเรือแจวด้วยนะคะนั่งเรือแจว ห่อหมกอร่อยค่ะห่อหมกอร่อย
อืม
ใช่ปากหม้อไหมครับ
ยัง
อันนั้นเป็นไส้เค็มครับ ไส้หัวจะโป๊ครับ สามสิบบาทครับ
กินหนึ่งหงกลางกินทุกร้านเลยใช่ไหม
เดี๋ยววนมาใหม่ น่ากินว่ะ เออเดี๋ยววนมาใหม่ไงเดี๋ยววนมาใหม่ ไปเลยเลยเลย เออเดี๋ยววนมาใหม่ไงตลาดเขาก็มี ไม่ขอโทษ
ใส่น้ำจิ้มเลยไหม
ใส่นี่จ้ะ
ห้ามชวนนะ อร่อยไหม
อร่อย ขนมได้เยอะแยะ